ว้ายว้าย
โดนอะไรกันครับตอนนี้ มีอะไรช่วยไหมครับ ต้นซากุระนั่นเนี่ยใช่ไหม สีชมพูเลยแกะแกะมาแกะมาแกะ มาแกะ
อะอะไร เดี๋ยวควันมาถึงนี่เลย
ฮะ
ว้า
ควันขึ้นแล้วโอ้โหเป็นไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มอนว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับ ค่าตั๋ว
ป้า
ค่าเข้าชมคนละยี่สิบบาทนะ
ป้าอยากเล่นกับโคซิล่า
แต่ถ้าซื้อตั๋ว นั่งรถไฟไปแล้วรถไฟออกแล้วไดมอนด์ สมาร์ท bye bye
ไอ้แพ้ สวัสดีป้า
ตอนนี้รถไฟมาแล้ว
ป้า
โล
มันปวดเยี่ยว
เดี๋ยวรอรถไฟจอดก่อนแล้วกัน
เยี่ยวมันปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
รอรถไฟจอดก่อน
ปวดเยี่ยว
เจอกันที่สถานี โอเคไหม นี่ครับภาพบรรยากาศ ฮาราจูกุ
จะเตะเอาละป้า
เรือบัมเรือบัม บนนั้นเป็น zipline
ชิปลายดู
สูงนะ
สูงมาก
โอ้โหเจอม้าแคระครับตัวเท่าสมาร์ทเลยครับ
ไม่ใช่กัดมันก็โตนะ
สงสัยเป็นเพื่อนสมาร์ทมั้งเนี่ย ตัวเท่ากันเลยเนี่ย
มึงจะกัดมันก็โตนะ
<laughs>
เพื่อน
ม้าแคะม้าแคะ
เพื่อน
มาเลยนะ
ยี่ ใส่เข้าจมูกมากเลย
นี่ครับฮาราจูกุนะ ไทยแลนด์
ป้าดู
ทวินทาวอะไรอะไรครับมีอะไรช่วยครับ มีอะไรช่วยครับ โดนอะไรกันครับตอนนี้ มีอะไรช่วยไหมครับ โอ้โหโดนก็อดซิลล่าครับสู้ก็อดซิลล่าครับ เด็กน้อยครับโอ้โหโดนก็อดซิลล่าจับแล้วช่วยด้วยช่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 วยออกมาเอ้ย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 ออกมาแล้ว ไอ้ออกมาสู้ก็อดซิลล่าตัวใหญ่โอ้ยครับตัวใหญ่มากเลย ฮะ โอ้ยโดนไฟเขาแล้ว
อร่อยมากเลย
โอ้โหนะครับก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าครับ ตรงนี้เป็นภูเขาไฟฟูจินะ
ไอติมอร่อยมาก
ไหนไอติมอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากเลยติม
อาต้นไม้ ฮะ ชิงช้าต้นไม้ต้นต้นซากุระนั่นเนี่ยใช่ไหม สีชมพูเลย เขาเขียนห้ามนั่งเหรอ แสดงว่าเขาต้องคิดตังค์ก่อนลูกจ่ายตังค์ก่อนมานี่มานี่ มัดมัด ห้ามนั่งลูก ต้องซื้อตั๋วซื้อบัตรก่อน
ดู
ไปก่อนกลับ
โชว์มือ
เดินดูแป๊บนึง เดินดูแป๊บนึงนะ
ที่มาโมยของแตก จ้ะ
ฝั่งนู้น มีม้ามีแกะเนาะใช่ไหมครับ ม้ามีแกะ
มีตัวใหญ่ด้วย
เออ หมากำลังกินเลย อ๋อหัวอาหาร
หัวอาหาร
โอ้พี่กำลังให้หัวอาหารนะครับ หมาตัวนี้ชอบกินหัวอาหารแน่เลยเนี่ย เห็นเอาหญ้าให้วางให้ไม่ยอมกินนะ
ป้า
หญ้าแห้งเขาไม่กินครับ
อ๋อไม่กิน
หนูฮะ
เขาชอบกินหัวอาหารนะ
ใช่ครับ
โอ้ดีครับสวยมากครับสีน้ำตาลเลย หน้าขาวสมาร์ทสวยไหมลูก
ป้าไปดูตัวเล็กดีกว่า
ตัวเล็กดีกว่าละ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
<laughs> ไป แกะแกะ
ไหน
มาแกะมาแกะ มาแกะ
อ่ะ อ่ะเอาเลยอ่ะอันนี้
แกะแกะเออ ให้อาหารแกะกินไหม
ไง
แกะแกะ
มึงไม่กินเหรอ
แกะแกะ แกะแกะ <laughs> เอาร้องแล้ว
ฮะ นี่
กินไหมแกะ
ไม่กิน
มาเราย่าให้แกะแกะไม่ยอมกินครับ
ตอนใหญ่ๆนี่ไง
มา กินไหม ไม่ยอมกินครับไม่ยอมกิน
อ่า
ลองหานมหรือไอเนี่ย
เฮ้ย
ตัวใหม่ที่ที่เขาไปขี่เอาจับดูดิ จับได้ไหมอย่าจับปากนะเอาให้ให้ปลาให้กินให้กินนี่ เออ เออเอาให้มากิน
ไม่อยากเอาตัวเนี้ย
มาแคะนะ เอาให้ถึงดิเออ มาแคะมีสองตัวนะครับ แกะมีสามตัว ของม้าลูกหัวแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่มาก
ส่วนม้าธรรมดามีหนึ่งตัว
เฮ้ยมันมองตลอดเลยว่ะ
นะ
เฮ้ย
น่ารักไหมน่ารักไหม
อันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงนะ
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวอ๋อไอ้ตะมัน
อ่ะ
พี่เขาบอกฝั่งนี้ตัวผู้
ตัวเมีย
ฝั่งนั้นตัวเมียนู่น
นั่นตัวเมีย
ตัวผู้ชื่อไซปัสครับ
ไทปัสเหรอครับ
ไซปัส
ไซปัส อันนี้ม้าตัวนี้ชื่อไซปัส
ตัวนู้นชื่อซูซี่ครับ
ซูซี่โอ้โหเซ็กซี่ <laughs> ชื่อฝรั่งล้วนๆเลยนะ ซูซี่กับไซปัสอันนี้น้องซูซี่นะครับ
อันนี้คือผู้หญิง
ตอนนี้ผู้หญิงซูซี่
อันนี้ผู้ชายแล้วผู้
ส่วนน้องผู้ชายไซปัส
ใส่ปั๊บใส่ปั๊บใส่ปั๊บ
ไซปัสชื่อไซปัส
นั่งหลังได้นะพี่
ใส่ปั๊บใส่ปั๊บ
นั่งหลัง
กินไหม
ถ่ายรูปได้
นั่งหลังถ่ายรูปไปเหรอ
ได้
ไม่
มัดพี่เขาบอกนั่งหลังนั่งไหมอ่าลองนั่งดูลองนั่งดูเกิดมาไม่เคยนั่งนะโอ้พี่ค่อยนั่งแล้ว
หนัก
ไอ้ยาลองมาได้นั่งมาแล้ว โอเคนี่เป็นไงดีใจไหม
ได้ตัก
ยิ้มยิ้มสองนิ้วหน่อยดิ นั่งมานั่งนาแค่ เอาสมาร์ทนั่งนาแค่แล้วไป
นี่แค่ใจดีหน่อย
ไซปัสอันนี้ไซปัส
อยากว่าใส่ปั๊บ
ไซปัสอันซูซี่
ใส่ปั๊บ
<laughs>
ไม่ใส่ปั๊บ
ชื่อเลือกยากจัง
สองปีสองปีสองเดือนครับ
โอ้สองปีสองเดือนแล้วเหรอ
โอ้อันเนี้ย
โอ้
โอ้มันกินไหมล่ะ
ใหญ่จะห้าปี
ห้าปีแล้วปะ
อืม สองปีสองเดือนแล้วนะ ตัวนู้นเท่าอายุเท่าสมาร์ทน่ะตัวนู้นห้าปีอะ
เออ
ไอตัวนี้กินเก่งนะ ตัวนี้หิวตัวนี้หิว
ตีวงนะครับ แล้วก็หมวกผมหล่นก้มไปเก็บ
ตัวนี้หิวจัดครับ
โตโน่
ไม่มีชื่อนะครับแกะ
อันนี้เก้าเดือน
โอโน่ชื่อโอโน่แกะแกะโอโน่ไปไปไป ไปแม่รอละ
บายซูเซ่อันนี้ ใครป้าบาย
ใส่ปัดใส่ปัดไม่บายใส่ปัดนะ
ไฟปัดไฟปัดไฟปัด นั่นไงมึงร้องทำเพื่ออะไร
<laughs>
มึงร้องหาพ่อหาแม่ไง
หิวหิว หิวมั้ง สงสัยหิว
ล้างมือด้านนี้นะครับ
โซนฟูจิจังฟูจิจัง
กูจิจัง
เข้าชมฟรีทำไมเขาไม่เปิดประตู
อยากให้แก กูเห็น
ไป
เขาเหรอตัวนี้ตัวใหญ่ใช่ไหมกลัวใช่ไหม
ในตัวนี้ห้าปีอายุห้าปี
อันนี้ใหญ่
อ่าตัวนี้อายุห้าปี
ดูดิ
ครับ
แล้วนายใหญ่กว่าป้า
ครับ
ใหญ่เท่าป้าเลย
ใช่ ปะ
ป้านี่คำบริษ
อันนี้รถ
คำบริษ
รถม้าญี่ปุ่นเหรอ รถไว้ให้แบบม้าลากเนี่ย
นี่ไงเราก็เจอมาแล้ว
ใช่ใช่ รถให้คนนั่งแล้วม้าลากเนี่ย
ให้มา เออเออเนี่ยแหละ
อืม ห้ามห้ามห้ามยก ห้ามเคลื่อนย้ายห้ามนั่ง ว้าว
ว้าวว้าว
นี่คืออะไรกังหันน้ำ
น้ำมีน้ำจริงด้วยนะ
เฮ้ยน้ำเย็นเหรอ อ๋อไม่เย็นนะ น้ำธรรมดานะ กังหันน้ำนะครับ
น้ำ แต่เขาใส่ควันที่สวยป้ามันนี่เลย เขาเรียกควันมาถึงนี่เลย
ฮะ
ว้า
ควันขึ้นแล้วโอ้โหเป็นไงเป็นไงสดชื่นไหม โอ้โห สดชื่นไหม เฮ้ยถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลัง
ไป
น้ำของ
โอเคตอนนี้ฝั่ง
วันนี้ค่ะ
อีกโซนหนึ่งนะโซนฝั่งขวานะครับ
ไฟฟ้าของเรา
ฮาราจูกุ
มีโปรโมชั่นด้วย
เป็นโซนของเล่นนะ
โปรโมชั่น
ป้าอ่านหน่อยดิ
ของเล่นเกมเล่น
กว่านะคะ
อ่านหน่อยดิ
ค่ะหนึ่งรอบสวนสนุกของเรานะคะก็ยังมีเครื่องเล่นอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นตู้คีบมนุษย์นะคะ
นี่โซนโซนสนุก ไป
โกคาร์ทไฟฟ้าค่ะแทมโพลีนบ้านหลังนะคะตู้เกม
ดูดิป้าอยากระบายสีป่ะ
ฮาราจูกุฝั่งโซนของเล่นนะครับ
อยากระบายสีอ่ะ ป้าอยากระบายสีอ่ะ
ไปแม่รอแล้วไป
อยากระบายสีอ่ะ
โซนนะคะ
งาม
โซนงานวัดด้วยนะคะโซนงานวัดของเรา
ทำอะไรอ่ะ ถ่ายรูปเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ่ายรูปต้องจ่ายตังค์ก่อนไปเราแม่รอไป
หัวละ มัน ไว้เสียมีรถวิ่งแม่นแม่นแม่นแม่
นี่ครับ เกมของเล่น เพียบเลย
ไป ไป
หยอดเหรียญก่อนก็หยอดเหรียญก่อน ไปแล้วแม่หยอดไปเดินไปทะลุทางนู้นไป
ว้าว ว้าว
นี่บ้านลม ของเล่นมาดปะ
โมเน่
เสียเสีย ขออภัยเครื่องเล่นเสียเนี่ยลูก เสียเสีย
อันนี้ เดี๋ยวก่อน
รถบัส
โอ้มันมีรถแบบเหมือนน้องบีมเลยเนี่ยรถจับโจร
เออ
รถจับโจร แต่บ้านชอบรถแว้นมากกว่า
โอ้โหมอไซค์แว้นครับ ไปแม่เราไป ไปครับไป มาครับยิงลูกตานะ ตามงานวัดเนี่ยเห็นประจำนะ ชุดละสี่สิบสามชุดร้อยนี่ปืนลูกตา อ๋อนี่ปลาลูกโป่ง
รูปเป็นราชา
มัดมัด